ได้เนื้อมา 3 ชิ้นนะคะ มันลดราคา เห็นไหมป้ายสีส้ม โอ้ย มาดามเมียฝรั่งสายงกจริงๆค่ะ ปกติวันจะไม่กล้ากินเลยนะ วันว่ามันแพง แต่ว่าพอมันลด 50% ทุกวันอาทิตย์นะคะ ที่สวีเดน พวกเนื้อสด หมูสดอะไรแบบเนี้ย ชอบลดราคาในวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันนี้มาตามมาชมว่าวันจะทำอะไร อันดับแรกนะคะ หมักเนื้อก่อน นี่ได้ ผงใบกะเพรามานะคะ ใบกะเพราบดมา เราจะมาลองกันค่ะ หมักแบบไม่เคยหมักมาก่อนนะคะ ลองดู ลองดู แล้วก็ได้ผง <laughs> นึกภาพ นึกไม่ออก กระเทียมค่ะ โอ้ย กระเทียมเปิดรูเล็กก็พอ เป็นกระเทียมบด เดี๋ยวนะคะ ขอดมดูก่อน พริกไทยกับกระเทียมค่ะ พริกไทยกับกระเทียม พริกไทยขาวนะคะ โอ้ย โอ้ย ฉุน <coughs> ฉุน ฉุนค่ะ แล้วก็ได้นี่มาด้วยค่ะ ผักชีลาว ผงผักชีลาวนะคะ แต่เรา เอ้ย <laughs> เสียงดังหน่อยนิดนึงนะคะ แต่เราไม่ใส่ เราไม่ใส่ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ อุ้ย จะทำอะไรเนี่ย หมักแบบว่าเครื่องเต็มเลย กระเทียมเรามีเป็นกระเทียมผงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ใส่ อันนี้คือ ปิดยี่ห้อไว้ เหมือนคนอร์ค่ะ รสชาติเหมือนคนอร์ แต่เป็นรสผักนะคะ เป็นน้ำค่ะ คนอร์น้ำ วันชิมแล้วนะคะ รสชาติกลมกล่อมมาก นี่ เราจะไม่ใส่ซอสนะคะวันนี้ บางทีมันก็เหม็นเหม็นซอสค่ะ เป็นคนประหลาดประหลาดเนาะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันค่ะ บางทีก็เหม็นพวกซีอิ๊วซอส แต่ว่าชอบนะคะ กินค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ นี่สูตรไหนเนี่ย มือล้างแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เราหมักไว้ก่อน เดี๋ยววันพาไปดูว่าจะทำอะไรต่อนะคะ ไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าใส่รสดี เหมือนรสดีค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่รสดี มันเป็นซีอิ๊วปรุงรสนะคะ มันเหมือนซีอิ๊วแหละ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่น้ำๆเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวทาให้ทั่วก่อนนะคะ หอมมาก หอมมาก หอมไอ้ซีอิ๊วปรุงรสค่ะ คนอร์ปรุงรส คลุกให้ทั่วก่อนจ้า เนื้อเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ เย็นๆอยู่เลย คิดว่าทั่วแล้วนะจ๊ะ วันจะพากินอะไร พี่ๆน้องๆรอนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือจะเอาเนื้อหมักเข้าตู้เย็นก่อนครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้รสชาติมันแบบได้นะคะ แรปพลาสติกก่อนไม่งั้นเหม็นแน่ๆ เหม็นซอสในตู้เย็น เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาชมกันนะคะ ว่าวันจะทำอะไรเมนูอะไรวันนี้ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มารับชมและให้กำลังใจ ดูจบคลิปนะคะ เราจะได้พูดคุยไปด้วยกันนะคะ นี่เมียฝรั่งสายงกกินเนื้อ ลดราคาค่ะวันนี้ นี่ค่ะเนื้อที่เราหมักไว้ครึ่งชั่วโมง นี่หอมมากๆเลยค่ะ เครื่องเทศแบบเน้นๆแน่นๆนะคะ รอชมนะจ๊ะ วันนี้จะพาทำอะไรค่ะ ตั้งกระทะแล้วนะคะ ใส่เนยค่ะ เราไม่มีเตาย่างนะคะ <laughs> ก็คือจะย่างนั่นเองจ้า จะทำยำเนื้อใส่วุ้นเส้นค่ะ พี่ๆน้องๆ เรากินด้วยกันนะคะ ย่างเนื้อก่อน ย่างให้มันออกประมาณน้ำตกค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ แบบมีเดียมแรนะคะ แบบกลางกลางกลางแบบว่า <laughs> แบบที่วันกินนะคะ ไม่เลือดไม่เลือดนี่ แล้วก็กำลังนุ่มๆหวานๆ ยำเนื้อวุ้นเส้นกันจ้าวันนี้อุ้ย รอชมรอชิมด้วยกันนะคะ พี่ๆน้องๆ แต่ว่าวันต้องขอบอกเลยว่า วันจะยำแค่ชิ้นเดียวนะคะ กิน3ชิ้นไม่หมดค่ะ กินคนเดียวจ้า ส่วนอีก2ชิ้นเราก็เก็บไว้ยำ <laughs> วันอื่นนะคะทำน้ำตกได้ ย้ายเนื้อออกก่อนไม่งั้นนะ เดี๋ยวมันจะสุกมากมันจะไม่แซ่บนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งค่ะ อันนี้มันเป็นแบบ มันของวัวนะคะ หอมๆดีค่ะ เวลาใส่ยำ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมยำด้วยกันค่ะทำยังไงสูตรแบบนี้นะคะ สูตรนี้ทำยังไง เดี๋ยวไปชมกันจ้า เรามาปรุงกันเลยจ้า มาดูนะคะว่าสูตรวันใส่อะไรบ้าง เป็นสูตรที่แบบว่า มีอะไรใส่อันนั้นนั่นเองนะคะ สูตรไม่ค่อยครบค่ะ โดยเฉพาะผักนะคะ ผักไม่ค่อยครบค่ะ เพราะว่า ของใกล้จะหมดนะคะ เริ่มจากน้ำตาลค่ะ วันกินน้ำตาลนะคะ แต่นิดเดียวค่ะ ผงนัวค่ะ นิดเดียวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวดูปริมาณ เพราะว่าเรายำวุ้นเส้นนะคะ ยำเนื้อใส่วุ้นเส้นค่ะ น้ำปลายี่ห้อนี้ไม่เค็มนะคะ พี่ๆน้องๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มนะคะ มันเป็นน้ำปลาเวียดนามแบบน้ำปลาของดี แล้วก็ ไม่เหม็นค่ะ แพงมาก วันซื้อเพราะวันซื้อผิดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันให้ดูยี่ห้อนิดนึงนะคะ <laughs> ปิดไว้ เพื่อนวันเอามาขายค่ะ เขาบอกว่าเป็นน้ำปู วันคิดว่าเป็นแบบ มันปูค่ะ วันก็เลยสั่งซื้อที่ไหนได้มันคือน้ำปลาตาปูนะคะ ซึ่งแพงมากเลย โอ้ยเสียดายมาก เพราะว่าน้ำปลาที่สวีเดนถูกนะคะ มะนาวจ้า ยำเนื้อสูตรนี้นะคะ มันต้องมี ไอ้ ใบมะกรูดสดค่ะ แต่ว่าบ้านวันไม่มีใบมะกรูดสดนะคะ แล้วก็เราก็เลยใช้แบบนี้แทนไปก่อนนะคะ น้ำยำจ้า คือดูน้ำให้มันเพียงพอกับเนื้อนั่นเองค่ะ แล้วก็ ข้าวคั่วค่ะ ทำให้น้ำตาลมันละลายนะคะ ยำเนื้อใส่ข้าวคั่ว อะไรก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ วัน พริกป่นค่ะ พริกป่นใส่นิดเดียวนะคะ พริกนี้เผ็ด เพราะว่าวันนี้เราจะเน้นพริกสดค่ะ ผสมก่อนจ้า เราจะเอาเนื้อลงไปคลุกเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะได้มีรสชาติค่ะ เนื้อที่เราย่าง มีเดียมไว้เมื่อกี้นะคะ มีเดียมแบบสุกมาก มีเดียมวัน นี่จ้า ยั่วๆ ตอนนี้หอมข้าวคั่วมากเลยค่ะ ข้าวคั่วนี้ที่แม่คั่วมาให้จากเมืองไทยนะคะ ตั้งแต่วันไปเมืองไทย2 ปีกว่า วันยังกินไม่หมดเลยจ้า แม่คั่วมาให้ประมาณ3 กิโลได้ค่ะ แต่วันเป็นคนชอบกินลาบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันจะใส่ หอมเจียวกับกระเทียมเจียว อันนี้กระเทียมเจียวนะคะ หอมเจียวค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ จริงๆแล้วมันต้องมีใบมะกรูดสดค่ะ ซอยซอยใส่ แต่วันนี้มันไม่มีค่ะ ของวันมีแต่ใบมะกรูดแห้ง เพราะฉะนั้นวันจะเลือกใส่ใบมะกรูดแห้งเป็นใบๆนะคะ วันแช่น้ำค่ะ ใบมะกรูดเวลาเราเคี้ยวโดนมันจะหอมมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครมีใบมะกรูดสดเอามาหั่นเป็นฝอยๆใส่สูตรนี้แบบอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ต้นหอมเราไม่มีวันใช้หอมญี่ปุ่นนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราลงสมุนไพรเลยนะคะ เรามีอะไรบ้าง ขอชิมก่อน วันคิดว่ามันเปรี้ยวแล้วนะคะ เพราะว่ามะนาวลูกนี้น้ำเยอะมาก อร่อยเด็ดมากๆ หอมญี่ปุ่นค่ะ สาระแหน่นะคะ ผักชีจ้า พริกแดงค่ะ หอมแดงจ้า มันไม่ค่อยเปรี้ยวเลยค่ะ เอาอีก นี่เลย ยำเนื้อค่ะ ยำเนื้อสมุนไพรเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นตอนสุดท้ายค่ะ รสต้องจัดก่อนนะคะ ถ้าเราจะยำเนื้อใส่วุ้นเส้นแบบนี้ วุ้นเส้นจ้า ใส่วุ้นเส้นนิดเดียวนะคะ วันลวกก้อนหนึ่งแต่เราใส่นิดเดียวพอค่ะ ใส่แค่ครึ่งก้อนก็ไม่ได้นิดเลยนะคะ นี่เยอะเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะยำเนื้อสมุนไพรนะคะ สมุนไพรล้วนเลยจ้ะ เดี๋ยวเวลาเรากินเราก็กินกับผักสดค่ะ เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกับผักสดกันนะคะ นี่เลยจ้า ผักมีเท่านี้ วันนี้เน้นผักสีเขียวเหลือเกินนะคะ ยำเนื้อสูตรสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ แล้วก็วันเอาพริกไว้โรยหน้าค่ะ วันนี้แบบอยากกินพริกแดงนะคะ พริกสดๆ นี่จ้า เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ พี่ๆน้องๆ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวอยู่ทาน อันนี้เป็นมื้อเที่ยงของวันวันนี้จ้า ยำเนื้อสมุนไพรค่ะ เสร็จแล้วจ้า สูตรนี้เด็ดอร่อยแซ่บ ลองทำทานดูนะคะ พี่ๆน้องๆ ยำเนื้อสมุนไพร ถ้าได้ใบมะกรูดสดนะคะ จะอร่อยมากๆเลยจ้า ลองทำทานค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพ Diet Food Well done. Try and eat it. Enjoy with Thai food. See you next video. ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ